รถเด็ดวันนี้ครับ อยู่กับผมครับปอ TNP ต้องบอกว่ารถไม่เด็ดเราไม่ขาย มาดูครับรถคันนี้มันเด็ดยังไง สำหรับผมนะครับ รถคันนี้ครับ มันคือรถ EV ที่แพงที่สุด ต้องบอกว่าคันนี้นะครับเป็น Mercedes-Benz EQ สี่สิบห้า ต้องบอกตัว EQ สี่สิบห้า เนี่ยออกใหม่นะครับ วันแรกเนี่ยประมาณสักช่วงที่นำเข้ามาใหม่ๆคันหนึ่งเจ็ดล้านกว่า รถ EV อะไรคันละเจ็ดล้านมันมีดียังไง วันนี้ผมจะพามาดูและจะเจาะลึกครับ วันนี้นะครับผมสรุปมาให้ทั้งหมดเนี่ยห้าข้อ ต้องบอกว่าข้อแรกนะครับ ต้องบอกว่า base ของตัวถังนะครับ ไม่ว่ากว้างยาวรวมถึงสูงเนี่ยไซส์เนี่ยเท่ากับ Mercedes-Benz S-Class เลย แต่ต้องบอกว่าคันนี้มีความ smart และฉลาดมากกว่า เดี๋ยวผมพามาดูว่าจะฉลาดยังไงครับ เรื่องที่หนึ่งเรื่องความฉลาดนะครับ ต้องบอกว่า EQ สี่สิบห้า เนี่ยมีระบบไฟที่ฉลาดมาก ตัว digital light เนี่ยให้ความสว่างนะครับถึง หนึ่งจุดสาม ล้านพิกเซล คุณลองคิดดูคุณขับรถเนี่ยถ้าแสงมันไม่สว่างมันไม่จัดเนี่ยวิสัยทัศน์เราก็ไม่ดี แต่ลำแสงเนี่ยเปรียบเสมือนรถซูเปอร์คาร์คือให้ความแสงส่องสว่างเนี่ยถึง หกร้อย เมตร คุณลองคิดดูจากจุดนี้ไปถึงจุดนู้น หกร้อย เมตรไกลขนาดไหน รถคันนี้ให้ความสว่างไปถึง อันที่สองนะครับ เรื่องของความฉลาดเนี่ยต้องพามาดูระบบนี้เขาเรียก เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ ต้องบอกว่าตัว Mercedes-Benz เนี่ย ยู เอ็กซ์ เนี่ยมันเขาเรียก เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เนี่ยมันเหมือนถ้าเป็นภาษาคอมเขาเรียกว่าเหมือน ยู เอ็กซ์ ยู ไอ แล้วกันนะ หน้าจอเนี่ยความเป็นสกรีนเนี่ยที่ต้องบอกเป็นหน้าจอประมาณ สิบสอง นิ้วกว่า แล้วจอที่ใหญ่มาก พอเมื่อกดปุ่มเนี่ยทั้งหมดเนี่ยทำงานทันที คุณเคยกดปุ่มรถไฟฟ้าบางอันกดแล้วมันค้าง กดแล้วมันช้าไหมครับ อันนี้ไม่มี แล้วตัว control ทั้งหมดเนี่ยเป็น touch screen ต้องบอกว่า เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ ตัวเนี้ยมีระบบ เอ ไอ ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันว่าตัว เอ ไอ มันทำยังไง แต่ที่แน่ๆดูแค่นี้ครับ หลังคาหลังคาโอ้แค่เปิด แค่ปิดใช้มือลูบ เดี๋ยวจะมีฟังก์ชันเชิงลึกว่ามัน smart ขนาดไหน แล้วต้องบอกว่านอกจากคำว่าหรูหรา Luxury ต้องบอกว่ามันเหมือนแบบอยู่ในยอชนะ ลายไม้เนี่ยดูเป็นไม้แบบไม้โอ๊กนะครับ ตัดเส้นแล้วก็มีสี rose gold แล้วสีเทาเนี่ยตัดกับต้องบอกว่าดูมีความเป็น pink gold ปุ่มเนี่ย Luxury อารมณ์เนี่ยมันคือ Maybach แต่ที่มันต้องบอกว่า complete มากๆ มันมากับเครื่องเสียงนะเดี๋ยวผมเปิดเครื่องเสียงให้ฟัง เครื่องเสียงเนี่ยต้องบอกว่าระดับพรีเมียมเลยอ่ะพรีเมียมยังไงมาดูครับปั๊บ Audio Apple CarPlay นี่นะลิซ่านะเยาวราชกำลังดังกดปั๊บ นี่ เกาะหน้าจอหน่อย สามารถเลือกโหมด control เสียงได้นะ
Every city that I go's my city. Gold teeth sitting on the dash, she a rock star, make your favorite singer wanna rap.
ถ้าเป็นแบบ ทรี ดี Sound
Can you teach me Japanese? I said hi, hi. That's my life, life, baby. I'm a rock star.
อ่าพอเป็นเครื่องเสียงของ Burmester อ่ะมันให้มิติของเสียงที่กระจายดีว่ะแล้วรู้สึกว่าปากมันอยู่ตรงนี้คือผมบอกเลยว่าถ้าคุณจะ add on เครื่องเสียงให้ได้เสียงแบบนี้คุณต้องโดนขั้นต่ำนะผมว่า สามแสนต้องมี ข้อที่สองนะครับรถไฟฟ้าเนี่ยส่วนมากที่เราเจอเนี่ยมันจะเป็นวัสดุเขาเรียกว่าวัสดุแบบรักโลกแล้วกันนะพลาสติกก็จะมีความดิบๆปุ่มก็ดิบๆหนังก็หนังเทียมขับแล้วมันรู้สึกว่าแบบมันไม่มีความเป็นรถ luxury เลยคันหนึ่งสองล้านสามล้านสี่ล้านแต่มันให้ความดิบกลับมาวันนี้ครับรถคันละเจ็ดล้านคันละเจ็ดล้านเนี่ยนะมันจะ luxury ขนาดไหนมาดูครับนี่เป็นไงภายในต้องบอกว่าแบบเนี่ยดู trim สีมันอารมณ์แบบสี pink gold นะเป็น gold เรียก แปด เค แล้วกันตัดกับสีเทาแล้วมาดูลายเบาะเบาะเนี่ยเหมือนเบนเล่ทำเป็นตัว Q นะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยสามารถนวดได้อารมณ์นี่คือ S Class แต่ขอย้ำนะอารมณ์มันเรียกว่า S Class แบบประกอบนอกต้องบอกว่าสีภายนอกเนี่ยนะครับเป็น Obsidian Black Metallic คุณดูดีๆคุณดูดีๆคุณจะเห็นนะในนี้มันจะมีกากเพชรอยู่อันเนี้ยมันเพิ่มความชายอันนี้ต้องใช้เงินเพิ่มนะครับแล้วก็ล้อเนี่ยตัวนี้นะครับเป็นล้อเขาเรียก five spoke เป็นห้าก้านคู่ตัวนี้นะยางขอบยี่สิบสอง สองหกห้า สามห้า ยี่สิบสองล้อแม็กไซส์ยี่สิบสองนี่ถือว่าใหญ่มากสำหรับต้องบอกว่ารถในกลุ่มซีดานนะอันนี้คือที่มันใหญ่ได้ขนาดนี้เพราะว่ามันเป็นรถแบตเตอรี่นะครับส่วนภายในเนี่ยสีเบจเนี่ยเขาเรียกว่าสี Macchiato นะ Macchiato Beige อารมณ์ที่ผมเห็นน่ะมันเป็นขาวเหมือนแมคคาเดเมียขาวแบบไม่ได้ขาวจัดขาวนวลๆนะแล้วก็ตัดกับ Space Gray Leather ส่วนลายไม้เนี่ยเขาเรียกว่า Natural Grain Yacht Design Brown Walnut Wood โอ้โหชื่อแม่งคือแบบ Yacht Design นะเหมือนบนเรือยอชต์แล้วก็เป็น Natural Wood คือเห็นเส้นของลายไม้ที่ชัดเจนต้องบอกว่าเบาะคู่หน้านะครับเป็น front seat with massage คือเบาะเนี่ยสามารถนวดได้เครียดเลยอ่ะเพิ่งตัดสินใจซื้อ Toyota จี อาร์ Yaris ไปคันหนึ่งแม่งสี่ล้านอันนี้วันนี้สี่ล้านกว่าเหมือนกันกูวันนี้คุ้มกว่าวะ <laughs> ข้อที่ สาม ครับ ระบบ safety ต้องบอกว่า อี คิว สี่สิบห้า เอส เนี่ยนะครับ มีระบบ Park Emergency Assist ต้องบอกว่าเป็นรุ่นแรกของโลกเลยนะครับ ที่ระหว่างถ้าคุณขับเนี่ยขับขับอยู่ปุ๊บเนี่ย คุณเริ่มเหมือนมีอาการหลับใน ถ้าคุณหลับในเนี่ยมันจะเตือนเออเออเออให้คุณจับพวงมาลัย แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณไม่จับแล้วคุณไม่ขยับเนี่ยรถมันจะอยู่ในเลนนั้นมันจะเปิดไฟกระพริบนะครับ ไฟกระพริบ หลังจากนั้นจะค่อยๆลดความเร็ว โดยที่รถจะไม่ออกนอกเลน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ถ้าคุณรักคนในครอบครัว พ่อเดินทางไกลจะหลับในไหม ผู้ใหญ่ในบ้านจะหลับในไหม คุณใช้รถรุ่นนี้นะครับคำว่าหลับในบนท้องถนนจะไม่มี และจะหลุดข้ามไปชนรถคันอื่นไม่มี จะไม่มีการสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น เพราะมันจะจอดอยู่ในเลนนั้น และจะค่อยๆ ลดความเร็ว มากกว่านั้นนะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นรถที่ได้รางวัล The Best of Aerodynamic ให้ดูดีๆเนี่ยระบบเนี่ยจะเป็นระบบแหวกอากาศ ตัดลม ตัดลมทำให้ตัดลมแล้วดียังไงครับ เวลาขับอ่ะใช้พลังน้อยขึ้น พอพลังน้อยขึ้นเกิดอะไรครับ ประหยัดไฟมากขึ้น ประหยัดพลังงานมากขึ้น นี่คือ the best of aerodynamic ต้องบอกระบบความปลอดภัยระบบ safety เนี่ยดีมากๆ ข้อที่ สี่ ครับ เรื่องของ power ต้องบอกว่าพลังความแรงของรถคันนี้ไม่เป็นรองใคร แบตเตอรี่คันนี้ต้องบอกว่าเป็น Lithium-ion หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ kWh กิโลวัตต์ per hour ต้องบอกว่าชาร์จหนึ่งทีนะครับ ชาร์จหนึ่งทีวิ่งได้ถึง ห้าร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตร เกือบเกือบหกร้อยอ่ะอารมณ์ว่าคุณขับจากกรุงเทพอ่ะไปถึงลำปางได้ โดยที่ไม่ต้องพัก ชาร์จทีหนึ่งนะครับ ระบบ fast charge ให้ความเต็ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้น สามสิบ นาทีนี่คือเต็มเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ จากที่แบบเกือบหมดนะครับ แล้วมากกว่านั้นตอนนี้จุดชาร์จทั่วประเทศไทยนะครับ มี เจ็ดพันห้าร้อย กว่าจุด จุดชาร์จแบบ fast charge เนี่ยมีเยอะขึ้นมากเลย ต้องบอกนะครับว่าคันนี้นะครับ คุณเห็นเป็นลักษณะรถ Benz อารมณ์แบบ S-Class แบบนี้แต่ทำ top speed นะรถไฟฟ้าให้ทายไว้เท่าไหร่ บางทีได้ ร้อยยี่สิบ บางทีได้ ร้อยสี่สิบ บางทีได้ ร้อยหกสิบ คันนี้ถึง สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วมาก แต่ต้องบอกว่าศูนย์ถึงร้อยนะครับ ใช้ระยะเวลาเพียง ห้าจุดหก วิ ต้องบอกว่าไม่ได้เร็วกระโชกโฮกฮากแต่เกินพอ เกินพอสำหรับรถ daily use ผมบอกเลยครับ และต้องบอกนะครับ ข้อสุดท้าย save money คันนี้ออกใหม่วันแรกนะครับ วันแรกเลยนะ เจ็ดจุดห้า ล้านที่เปิดตัว อี คิว ไปย้อนดูได้เลยว่าผู้นำเข้าเนี่ยขายกันคันหนึ่งเจ็ดล้านกว่า เพราะอะไรครับ เพราะเป็น EV ที่ Luxury ที่สุด ต้องบอกว่าคุณได้รถ look แบบนี้ แต่อารมณ์เหมือนคุณขับ Benz ไมบัคอะภายในที่หรูแบบนี้ Luxury แบบนี้ และมีความ smart แบบ EV ด้วย ระบบเครื่องเสียงดี ระบบ Aerodynamic ดี ภายใน Interior Luxury เจ็ดจุดห้า ล้านเราไม่ขายครับ รถเด็ดวันนี้ขอย้ำว่ารถเด็ดวันนี้นะครับ จาก เจ็ดจุดห้า เราลดไป สาม ล้าน หูไม่ได้ฝาด ขอย้ำ หูไม่ได้ฝาด เหลือเพียง สี่จุดห้า ล้านบาท รถใหม่ป้ายแดง ถามว่ารถใหม่ป้ายแดงมีดียังไงครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ รถคันนี้เวลาคุณจัดไฟแนนซ์เนี่ย คุณจะไม่ต้องโดน แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปดูตลาดรถมือสองดีๆนะครับ ไปดูตลาดรถมือสองดีๆ วันนี้ขายกัน สี่จุดเก้า แต่วันนี้เราขาย สี่จุดห้า รถใหม่ป้ายแดง ยังไม่เคยผ่านมือชายใดมาก่อน เพราะวันนี้ครับถ้าคุณจะซื้อของขวัญให้แฟน ซื้อของให้คนที่คุณรัก ซื้อเทคโนโลยีดีๆให้คนในครอบครัว ผมบอกเลยนะครับ อี คิว สี่สิบห้า เอส จากราคา เจ็ดจุดห้า ลดไป สาม ล้าน เหลือ สี่จุดห้า เครดิตดีๆ เซ็นดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดาวศูนย์บาท หูไม่ได้ฝาก เป็นไง เด็ดไหม รถเด็ดวันนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครกำลังมองหาสิ่งที่ดีสิ่งที่คุ้ม รถเด็ดวันนี้ครับ อี คิว สี่สิบห้า สี่ล้านห้าแสน ไม่ได้หูฝาดย้ำครับ ไม่ได้หูฝาด มีคันนี้คันเดียวในประเทศไทย และรถใหม่ ใครกำลังมองหา the best of EV EV Luxury ที่คุ้มค่าที่สุด ต้องคันนี้ผมย้ำนะครับ ต้องคันนี้ อี คิว สี่สิบห้า เอส สี่จุดห้า ล้านบาทเท่านั้นครับ